ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ อยู่กับมิมอีกแล้วในเกม Path of Exile เมื่อวันที่ 8 มกราคมได้มีการ live stream เกี่ยวกับ patch 3.13 นะคะ Echo of the Atlas เสียงสะท้อนจากขอบโลก เริ่มต้นลีกใหม่กับบอสใหม่กันเลย บอสตัวนี้มีชื่อว่าเมเวน ส่วนเนื้อเรื่องนั้นมิมจะขอแยกเป็นคลิปอื่นนะคะ เมเวนเธอโผล่มาตอนที่เราไปตีบอสในแผนที่โลกครั้งแรก แถมบอสใน map นั้นก็จะเก่งขึ้นอีกด้วย เธอจะจับตาดูเราปราบบอสนะคะ หากเราสามารถส่งบอสไปนอนดมหญ้าได้ เธอจะให้สัญลักษณ์ของเธอมา สัญลักษณ์นี้เราสามารถเรียกเธอได้ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าเราจะลง map ไหนที่อะไรก็ตาม เราเรียกเธอเพื่อให้มาดูการต่อสู้ของเราได้ ทีนี้ในแต่ละโซนมันจะมีแต้มเป็นหลอดขึ้นนะคะ ทุกครั้งที่เราเรียกเธอไปดูเราปราบบอสเนี่ย หลอดมันก็จะขึ้นมา 1 ครั้ง 1 ขีดนะ เหมือนกับการลง Conqueror เลย และมันก็จำกัดในโซนนั้นๆด้วยนะคะ ไม่ได้ทั่วแผนที่นะ พอหลอดเต็มเธอจะเชิญเราไปยังสนามต่อสู้ของเธอ บอสต่างๆที่เธอเห็นเราสู้นั้นจะถูกจำแลงขึ้นนะคะ ให้มาสู้พร้อมกันมากสุดถึง 10 ตัวเลย
Hello, motherfucker.
แต่ถ้านั่นยังหยุดความเทพซ่าของเราไม่ได้ เราก็จะได้สู้กับเธอเป็นบอสใหญ่สุดท้ายนั่นเองค่ะ Ritual Challenge League ลีกนี้คือลีก Ritual นะคะ Echo of the Atlas เนี่ยเป็นเพียงบอสเนื้อเรื่องหลักที่ถูกเพิ่มเข้ามานะ อย่าสับสนเชียวล่ะ คอนเทนต์เยอะมาก อีเวนต์ของลีกนี้ก็คือเราจะได้เจอกับแท่นบูชาในพื้นที่นะ เปิดแท่นเพื่อเริ่มพิธีกรรม เราจะไม่สามารถออกไปได้ มอนสเตอร์เนี่ยก็จะกรูนเข้ามารุมกระทืบเรานะคะ สังเกตจะมีแต้มขึ้นตรงนี้เรียกว่าแต้มบรรณาการ หลังจากสู้เสร็จเราสามารถเอาแต้มนี้ไปแลกของที่แท่นบูชาได้นั่นเอง แต่บางครั้งบางคราวเนี่ยอาจจะเจอของดี แต่แต้มดันไม่เป็นใจซะงั้น เราสามารถจ่ายแต้มส่วนหนึ่งไปก่อนได้ แล้วมันก็จะล็อกเอาไว้ เวลาเราไปเปิดแท่นบูชาอื่น ของชิ้นนั้นก็จะโผล่มาให้เราซื้อเรื่อยๆ จนกว่าแต้มเราจะซื้อได้นั่นเอง สามารถหมุนเปลี่ยนของในแท่นบูชาได้1ครั้งต่อ1แผนที่ มี mod พิเศษเฉพาะแท่นบูชา มีไอเทม Ritual Vessel สามารถเก็บมอนสเตอร์จากแท่นบูชาไว้ใน Vessel ได้ เอาไปใส่พร้อมกันใน map ได้ถึง 4 ชิ้นเลย เพื่ออะไรล่ะ เพื่อเพิ่มมอนสเตอร์ในแท่นบูชา ได้แต้มเยอะขึ้น ของรางวัลก็จะเยอะขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง นายน่ะก็เป็นชาวสวนได้นะ Harvest League มันกลับมาแล้วทุกคน เมื่อนานมาแล้วหลังจากจบลีกปลูกผักไปทาง GGG ประกาศว่าจะยังไม่เอาปลูกผักนี้เข้า Standard นะคะเนื่องด้วยที่ว่ามันออกจะเกินเบอร์ไปหน่อย ผู้เล่นเนี่ยสามารถ craft ของกันได้โหดมากๆ God tier Mirror tier มาเต็มเลย พวกนายมันบ้าไปแล้ว แต่ก็มีอีกหลายเสียงเหมือนกันที่บอกว่ามันน่าเบื่อเอามากๆ ต้องมารอคอยผักโต ต้องมารดน้ำอะไรอย่างนี้ ทาง GGG เขาก็รับทราบนะคะหลังจากนั้นลีกนี้ก็เลื่อนลาแล้วก็หายไปไม่มีข่าวคราวใดๆเลย ทันใดนั้นเองมันก็โผล่มาใน 3.13 นี้แบบเซอร์ไพรส์ โอเค แน่นอนว่ามันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้ว เราสามารถเจอวาร์ปผักใน map ได้ พอเข้ามาเนี่ยก็จะเก็บเกี่ยวได้เลย ไม่ต้องคอยรอรดน้ำอีกต่อไป ปรับเปลี่ยนแบบนี้มีคิดว่ามันเป็นการปรับเปลี่ยนที่ดีทีเดียวนะคะ เป็นการ nerf ไปในตัวด้วย เพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะปลูกหรือเพาะเมล็ดพันธุ์เลือก mod ได้อีกแล้ว แต่สามารถเก็บ mod ที่ต้องการไว้ใช้ที่หลังได้นะจ๊ะ ลีกโจรปล้นใจยังคงอยู่ใน 3.13 เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากเท่าไหร่ อาจจะเพิ่มแค่ว่าโอกาส drop เหรียญเนี่ยเยอะขึ้น แล้วก็หาพวกใบปล้นได้ง่ายขึ้นเยอะขึ้นนะคะ เรามาดูในส่วนของแผนที่โลกกันบ้าง แผนที่ Atlas มี passive ในแต่ละโซนขึ้น มันจะคล้ายๆกับการลงวงกตนะ เราไปจุบุจุบุกับบอสวงกตผ่านเราถึงจะได้แต้มถูกต้องไหม แต่ใน Atlas เนี่ยมิมเดาว่าเราก็ต้องไปจุบุจุบุกับ Mavens ผ่านเราถึงจะได้แต้มมาอัพ Atlas นั่นเอง และในแต่ละโซน passive นี่จะไม่เหมือนกันเลยนะคะ passive พวกนี้จะมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการฟาร์มของเราให้ดียิ่งขึ้น เราสามารถ re-up re-up ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ มันเหมือนกับ subclass ของเรานี่แหละ ส่วนรายละเอียดในแต่ละโซนเนี่ยมิจะขอยกตัวอย่างแล้วกันนะคะ อย่างเช่น หากเราเนี่ยแบบสายลงเหมืองจ๋าเลยนะคะ เราอาจจะต้องไปลงโซนนี้นะ Rex Proxima มันจะมี passive ที่เกี่ยวกับเหมืองเยอะมากเลยนะคะ อย่างเช่น เราแค่ตีบอสเฉยๆเนี่ยเราก็ได้น้ำมันแถมมาฟรีๆนะคะ ตีบอสเฉยๆนี่แหละ ไม่ว่า map นั้นจะมีนิโคหรือไม่ก็ตาม เพราะฉะนั้นแล้วสายเหมืองก็ต้องมาทัวร์ map นี้แน่นอน ส่วนรายละเอียดโซนอื่นๆ มิมจะขอยกไปในคลิปหน้าแล้วกัน โอ้โห ยกไปคลิปหน้าเยอะมาก คอนเทนต์เยอะจัด เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะ Watchstone ยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่มี Watchstone ตัวใหม่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือไทเทเนียม โครเมียม และแพลทินัม สามารถ craft ได้อีกด้วยนะ แล้วก็สามารถซื้อขายกันได้ด้วย ไอเทม Maven's Orb ไอเทมนี้นะคะ เมื่อกดใช้เนี่ย เขาจะทำการลบ mod พื้นหลังออก 1 mod แบบสุ่มนะ และเพิ่ม mod ขึ้นมาอีก 1 mod เป็น tier สูงมาด้วย ในกรณีนี้เนี่ยเขาใช้เสื้อของ Crusader นะคะ ก็คือเป็นพื้นหลังของ Crusader มี mod ของ Crusader อยู่ 2 mod นั่นก็คือบรรทัดบนสุดเลย เพิ่ม Intelligence เป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บรรทัดล่างสุดเปลี่ยน damage กายภาพที่ได้รับเป็นธาตุไฟฟ้า พอกดใช้เข้าไปแล้วจะเห็นได้ว่า mod ล่างสุดนั้นได้หายไป มี mod บวก level Intelligence Socket Gem เข้ามาแทน บอกไว้ก่อนนะว่า mod เพิ่ม level Intelligence เนี่ยมันไม่ใช่ mod ของ Crusader นะคะ มันอาจจะเป็น mod อะไรก็ได้ที่ tier สูงนั่นเอง ถ้ามีมเข้าใจไม่ผิดนะคะ แต่ถ้าหาไม่ถูกต้องเนี่ยยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ ราคาก็ ไม่ใช่เล่นๆแน่นอน แค่ชื่อก็บอกแล้วว่า Maven เพราะฉะนั้น drop จาก Maven แน่นอน 100%ส่วนเรื่องการ rework นั้น ปัจจุบันถูกเปิดเผยเพียง 3 subclass เท่านั้น ก็คือ Elementalist Inquisitor และ Dead Eye subclass อื่นก็มีการปรับเปลี่ยนด้วยเช่นกัน เดี๋ยวมิมจะมาทำสรุปให้อีกทีนึงนะคะ หลังจาก patch note เขาออกมาแล้ว เพื่อมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ สุดท้ายนี้มี 2 skill gem ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ skill gem Hydrosphere และ Support Gem Trinity ยังมีการปรับเปลี่ยน skill gem มากถึง 40 เม็ดด้วย ไอเทม unique ใหม่ 13 ชิ้น การ์ดใบใหม่ 2 ใบ map ใหม่ในแผนที่โลก 11 map ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน 3.13 ส่วนรายละเอียดข้อมูลอื่นๆเนี่ยยังไงก็ต้องรอ patch note ออกมาก่อนก็แล้วกัน หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้มีคงต้องขอชิ่งไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า